พรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้หนูออกจากบ้านทุ่มหนึ่งอะมาก่อนทุ่มหนึ่ง is okay
It's okay I go to เอ่ม
อืม
พรุ่งนี้ตอนเย็นได้ปะ
บ่ายสอง
เพราะว่ามันได้แค่วันเออมันได้แค่วันเดียวแล้วแกเพราะสิบเจ็ดต้องยอมแล้วสิบแปดใช้แล้วอะ
ได้
พรุ่งนี้ห้าโมงเย็น พรุ่ง
ได้
ห้าโมงเย็น
โอ๊ย
ทันปะ
เดี๋ยวนัดกัน
ไม่เราต้องนัดคนในไลฟ์ด้วยไง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวพวกหนูบอกนะคะ
อืมแต่มันได้คือมันได้แค่ก่อนทุ่มหนึ่งอะ เอาเป็นว่าทุกคนพรุ่งนี้ช่วงประมาณห้าโมงเป็นต้นไปจนถึงก่อนทุ่มหนึ่งนะคะ
ใช่
โอเคโอเค
พี่ต้องเว้นเวลาให้หนูสระผมอาบน้ำก่อนออกจากบ้านด้วยนะ
อ๋อโอเคถ้างั้นห้าโมง
ไม่เดี๋ยวต้องดูพี่อันพี่อันดาได้กี่โมง
ห้าโมงครึ่ง
เดี๋ยวบอกไม่รู้ได้กี่โมงเหมือนกัน
เอาเป็นว่าช่วงตั้งแต่ประมาณห้าโมงถึงหกโมงครึ่งนะคะทุกคน ห้าโมงถึงหกโมงครึ่งในวันพรุ่งนี้ใครอยากจะดูพวกเราโดดน้ำก็เข้ามาดูด้วยกันนะคะเย้
แต่เดี๋ยวเราจะโพสต์เวลาที่แน่นอนให้อีกทีหนึ่งนะคะในแอคนี้นะคะ
ใช่ในแอปนี้นะคะ เอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยบอก
โอเค
เดี๋ยวเราโพสต์วันและเวลาอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนที่แน่นอน เผื่อพรุ่งนี้มีอะไรผิดพลาดแล้วมาไลฟ์ไม่ได้นะคะแต่ว่า
ไม่เพราะว่า ถ้าไม่ใช่พรุ่งนี้ใช่ไหม ก็จะไม่ได้แล้วถ้าเกิดยอมผมมันต้องห้ามโดดน้ำเท่าไหร่นะ
เปล่าไม่ได้ห้ามแต่ว่าหนูเป็นสีแดงมันสีมันตกเฉย
ไม่แล้วถ้ามันเป็นสีดำมันก็หลุดเหมือนกันปะเพราะว่าถ้านี่สีอ่อนอะเข้าใจ feel สีอ่อนปะ เออฉันต้องใช้เป็นเดือนเลยนะแกฉันต้องใช้เป็นเดือนเลย <laughs> ทำไงดี
เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์บอก
เดี๋ยวจะบอก
อ่ะเดี๋ยวบอกทุกคนสรุปพรุ่งนี้คือไม่เนาะพรุ่งนี้ยังไม่โดด
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกอีกที
ไปโดดแทนก็ได้อ่ะสามรอบไปเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวพิมพ์บอกอีกที
ได้
ได้ครัช
เขาบอกว่าตอมสีเข้มไม่น่าเป็นไรพี่เขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปถามพี่ร้านทำผมแป๊บนึงนะคะ อืมแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้โดดยังไงก็โดดไลฟ์แล้วกันตอนห้าโมงค่ะเป็นว่า มาไลฟ์แหละอืม อ่ะไปแยกย้ายได้
อ่ะแยกย้ายแยกย้าย
เดี๋ยวแยก